สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อ้อมก็จะพาเพื่อนๆมาทำมะเขือม่วงทอดนะคะ วิธีทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ไปกันเลยจ้านะคะ เราก็มีมะเขือม่วงนะคะ เลือกมะเขือที่ไม่แก่มากเกินไปนะคะ จากนั้นเราก็ต้องมีน้ำนะคะ น้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปเพื่อที่จะไม่ให้มะเขือม่วงของเราเนี่ย เปลี่ยนสีเป็นสีดำนะคะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นนะคะ มาหั่นแล้วก็ไปแช่ไว้ในน้ำเกลือนะคะ เพื่อนๆเราก็จะหั่นแผ่นประมาณพอดีไม่บางมากไม่หนามากนะคะ หั่นไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับ เพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็มารับชมคลิปอ้อมนะคะ อ้อมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็อ้อมก็อยากจะฝากถึงเพื่อนใหม่ที่เข้ามา หรือได้รับชมคลิปนี้ก็อ้อมขอฝากไว้นะคะว่า เวลาเม้นไม่ต้องใช้คำว่าติดตามแล้วหรือติดตามกลับอย่างนี้นะคะ คือเรามาเม้นแค่ตามเนื้อหานั้นๆที่เราชมไปนะคะ เพื่อนๆทุกคนก็จะรับรู้แล้วนะคะ โอเคค่ะ อ้อมก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนใหม่ที่เริ่มทำ ช่อง YouTube นะคะ เราก็จะหั่นไปเรื่อยๆ แล้วก็เราก็จะแช่ไว้ในน้ำเกลือนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ แช่เอาไว้แล้วเราก็จะหา อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรเนาะ หาบางอย่างที่เราต้องมาปิดไว้ข้างบนหรือคือมาทับเขาไว้นะคะ ใครมีอะไรก็เอามาทับไว้นะคะ เพื่อที่จะให้มะเขือของเราจมน้ำลงไปนะคะ มะเขือเราจะได้สีขาวสวยนะคะเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ อ้อมก็จะเอาอะไรมาทับไว้ข้างบนอีกนะคะ เพื่อที่จะให้เขาจมอยู่ในน้ำนะคะ จากนั้นเราก็จะมาลงมือทอดนะคะ เราก็เอาขึ้นมาสะเด็ดน้ำไว้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอามะเขือเราเนี่ย มาคลุกกับแป้งอเนกประสงค์นะคะเพื่อนๆ เราก็ตั้งน้ำมันเปิดไฟให้ร้อนไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เอามาคลุกกับ แป้งอเนกประสงค์นะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ คลุกไปเรื่อยๆนะคะ จากนั้นเราก็จะนำลงไปทอดนะคะ เราทอดเราก็จะทอดให้ เหลืองนะคะ ให้แป้งออกสีเหลืองนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะตักขึ้นนะคะเพื่อนๆ นะคะ ลงทอดได้เลยนะคะ วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากค่ะ แค่เราทอดไปให้แป้งออกเหลืองนะคะ เหลืองนิดๆแล้วก็ พอดีแล้วนะคะ พลิกกลับด้านนะคะ นะคะ ง่ายๆนะคะ อาหาร ทำกินง่ายๆ อร่อยๆที่บ้านนะคะ ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมะเขือม่วงทอดของเรา ขอขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ